สวัสดีครับผมเพชรบุญทองครับ ดูรถกับคนขับครับโอ้โหสูสีกันเลย แหมดู
งานเก็บงาน
<laughs> MXR 35มิตซูครับนี่ รถปิกนิก ไว้ทำสวนทำบ้านนี่สบายนี่ไม่ต้องขุดจอบแล้วนี่แบบนี้ เป็นช่างซ่อมมอไซค์ครับอยู่ๆมาขับไมโครเซเลย เป็นงานชาวบ้านลงแขกกันครับนี่ร่วมเงินกัน ร่วมใจกันครับ คนละ10 20ช่วยกันครับนี่ รอรัฐไม่ได้หรอก ช้า ชาวบ้านที่มีนาฝั่งนี้ก็ช่วยกันครับ คนละนิดคนละหน่อย ผมก็วิ่งไม่แพงครับช่วยชาวบ้านเหมือนกันเที่ยวละ100ครับพี่ใหญ่บอกขอเที่ยวละ100ไม่เป็นไรครับมาช่วยกัน ก็พอได้ครับค่าปลาทูนิดนึง มีเอียงตรงอาร์มได้ครับนี่ มีกระบอกอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง น่าจะเอียง90องศาเลยแหละนี่ ที่แคบๆครับ มันก็เร็วกว่าคนเยอะครับนี่ เห็นเฉยๆอย่างงี้ ถ้าคนนี่เกลียไม่ได้ครับทั้งวันเลย ไม่มีพื้นฐานนะ อยู่ๆแกก็ขับเลยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับช่างนิดนี่
เจ้าภาพเยอะต้องขึ้นให้เจ้าภาพเยอะต้องทำสวยๆหน่อย
<laughs> เอาสุดฝีมือเลย
ไปเตะข้างๆโอ้ย
เดี๋ยวต้องยืนไกลหน่อย
แล้วข้างๆโอ้ยแน่นเลย
อ๋อยำเลยยำเลย
ฮะ เรียกยาติดรถ
จะเพื่อไปโค้งตรง
ไว้โค้งนะเรา
ได้ไปโค้งยานแต่
ไปเลยนะ
<laughs> ตีโค้งไม่มันเดี๋ยวตกนะตรงนี้ ต้องให้ตีโค้งได้
ตีไว้ที่โค้ง
ให้เทเลอร์ตีโค้งได้เลยเทเลอร์รถเกี่ยว
คะแนนเยอะบานเลย
เครื่อง3สูบนะนี่
ไม่ได้ไม่ตีไว้ที่โค้ง
เกิด
จะตีไว้ที่โค้ง
จอยไว้ที่โค้งแรงๆเลย
อ๋อลื่นลายเลยเนาะ
โอ้ เอาไปบิดเกรดเลย ถ้าเกรดไปมาได้ตกเด้อเลย แรงกว่ารถไทยอีกนี่
เดี๋ยวยับ ข้างๆแน่น
นี่เสมอรึมเลย แม่แกเดินเลยดูอ่ะไม่กลัวยุบเลย ถ้ายุบนี่ มีหงายนะครับนี่ อันตรายเหมือนกัน แต่รถเบาครับน่าจะ30 ตัน33 ตัน 3 ตันครึ่ง ไม่ใช่30 ตันครับพูดผิด 3,000 กิโลโอ้มันก็หนักเหมือนกันนะ น่าจะ3 ตันครึ่งครับคันนี้ เดินย่ำทางครับนี่ ช่วยกันละรถสองรถครับชาวบ้านสามัคคีกันครับ นี่ นี่ดูการเก็บงานครับ ทำทำนบกั้นน้ำไว้ใช้นี่ครับ พอกั้นไว้ก็นี่ข้าวครับ ผลตอบแทนคือน้ำมีก็ข้าวสวยเลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ